ในรายการสัปดาห์นี้ข่าวลือจากข้อมูลหลุดเผยว่าอาจจะกำลังพัฒนาเกม Half-Life ภาคใหม่ที่ไม่ใช่ วี อาร์ Warner Brothers ยอมรับรายได้จากหมวดวิดีโอเกมลดลง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะเกม Suicide Squad ตุรกีแบนเกม Roblox ในประเทศเพื่อป้องกันการแสวงหาประโยชน์จากเด็ก ซี อี โอ ของ อี เอ ออกมาโม้อีกครั้ง บอกว่าเกม Battlefield ภาคใหม่จะเป็นภาคที่ทะเยอทะยานที่สุดเท่าที่เคยสร้างมา รวมไปถึงข่าวน่าสนใจอื่นๆ อย่าง reference ของเกมในการแข่งกีฬาโอลิมปิกด้วย สวัสดีครับ ผม Lockon Starfish เหมือนจังหวะของข่าวแรกนี่จะบังเอิญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งทำโพลถามไป คือล่าสุดก็มีข่าวลือนะครับ จากข้อมูลหลุดเผยออกมาว่า Valve กำลังทำเกม Half-Life ภาคใหม่อยู่ ใช้ codename ว่า Project White Sand ย้ำอีกครั้งนะครับว่ายังเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้น ก็อย่าเพิ่งพิมพ์ Half-Life ทรี Confirm ไปแล้วกัน แต่น่าจะพิมพ์กันไปหมดละ เรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมเนี่ย มีคนสังเกตเห็นในเว็บโปรไฟล์ของนักพากย์เสียงตัวละคร พูดถึงบทตัวละครที่เล่นในโปรเจกต์เกมใหม่ของ Valve ใช้ codename ว่า White Sand ซึ่งตอนนี้ก็โดนลบไปแล้วนะครับ คือหายไปเลยทั้งเว็บไซต์อ่ะ ส่วนที่น่าสนใจก็คือคำว่า White Sand เนี่ย มันเป็นชื่อทะเลทรายในเม็กซิโก และเป็นที่ตั้งของ Black Mesa ในเกม Half-Life นั่นเอง หลังจากข้อมูลนี้หลุดออกมาได้ไม่นาน Tyler McVick คนปล่อยข่าวใหม่ๆเกี่ยวกับค่ายนี้ก็ได้ออกมาแชร์ข้อมูลที่เขาได้มาจากการ Data Mine เกมใหม่ที่รันด้วย Engine Source ทู สำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยนะครับ Source ทู เนี่ยเป็น Engine หลักที่ใช้พัฒนาเกมใหม่ๆของค่าย Valve อย่าง ซี เอส ทู และ Dota ทู ซึ่งก็มักจะเหลือร่องรอยของโปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ยไว้ในอัปเดตเกม ยกตัวอย่างเช่นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มีคนเจอข้อมูลเกม Half-Life Alyx เป็นเกมชื่อ Deadlock เกมแนว Hero Shooter ใหม่ของค่ายนี้ ที่เพิ่งมีการปล่อย gameplay หลุดออกมาช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ กับอีกอันนึงใช้ codename เอช แอล เอ็กซ์ คือตอนนี้เรารู้แล้วว่า Deadlock ไม่ใช่ Half-Life แน่นอน เอช แอล เอ็กซ์ เลยมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นเกมภาคใหม่ Tyler McVick ก็อธิบายในวิดีโอของช่องเขานะครับ บอกว่า เอช แอล เอ็กซ์ เนี่ยน่าจะเป็นเกม Half-Life เกมใหม่ที่ไม่ใช่เวอร์ชัน วี อาร์ ในเกมจะมี เอช อี วี Suit และมีการเดินทางข้ามไปต่างมิติ แล้วก็มีข้อมูลหลายอย่างนะครับ เกี่ยวกับ Half-Life อย่างเช่นพวกมิติเซนอะไรพวกนั้น ยังไงก็ตามก็ยังเป็นแค่ข่าวลือนะครับ แต่เนื่องจากแฟนๆเนี่ยรอเกมภาคสามกันมานานมาก เวลาเห็นอะไรนิดหน่อยก็จะแบบมีความหวังแล้วไง แต่บางทีก็อาจจะดูเพ้อเจ้อไปหน่อยนะครับ จนกลายเป็นมีมไปละ อันนี้ก็ควรรอประกาศอย่างเป็นทางการจาก Valve ดีกว่าครับ หรือไม่เราก็แก่ตายกันไปก่อน ไปกันที่ข่าวต่อไป Warner Brothers ยอมรับรายได้จากโหมดเกมเนี่ยลดลง เหตุผลหลักเพราะเกม Suicide Squad ก็ไม่ค่อยน่าแปลกใจเท่าไหร่นะครับ ดูจากจำนวนผู้เล่นบน Steam เนี่ยคือมีน้อยมากเลย น้อยเกินไปที่เกม Live Service เนี่ยจะไปรอด ข้อมูลนี้ก็ได้มาจากรายงานกำไรขาดทุนของบริษัทในไตรมาสที่สอง ที่รายได้ในหมวดเกมเนี่ยลดลงถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นำทีมดิ่งโดยเกม Suicide Squad Kill the Justice League คือ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่จัดว่าเยอะมากนะครับสำหรับบริษัทใหญ่ขนาดเนี้ย แต่เหตุผลหนึ่งที่แกปมันกว้างขนาดเนี้ย เป็นเพราะว่าปีที่แล้วเกม Hogwarts Legacy ทำยอดขายถล่มทลาย จนขึ้นเป็นเกมที่ขายดีที่สุดอันดับหนึ่งของปี สองพันยี่สิบสาม ด้วย ตัวเกม Suicide Squad ก็เพิ่งปล่อยอัปเดต Missus Freeze ไปนะครับ คือเสียงตอบรับก็ตามคาดเลย ถ้าถามว่าสถานะของเกมเนี่ยบัดซบขนาดไหน คือตอนนี้เกมมีผู้เล่นเฉลี่ยแค่ร้อยกว่าคนเท่านั้นบน Steam ถ้าจะให้เทียบชัดๆนะครับว่าแย่ขนาดไหน มีใครจำเกม Avenger Live Service ของค่าย Square Enix ที่โดนยกเลิกการอัปเดตแล้วก็เอาออกจากหน้าร้านค้าไปแล้วได้ปะครับ เกมนั้นยังมีผู้เล่นเฉลี่ยเยอะกว่า ไปกันที่อัปเดตต่อไปครับ Glenn Schofield ออกมาอ้างเหตุผลที่เกม The Callisto Protocol ไม่ประสบความสำเร็จ เป็นเพราะว่าปล่อยเกมเร็วเกินไป ทั้งๆที่ยังไม่พร้อม มาถึงจุดนี้ผมเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่า Glenn Schofield นี้จะโทษทุกอย่างนะครับ นอกจากวิสัยทัศน์ของตัวเองละ คือในการให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับช่อง Dan Alan Gaming คุณ Glenn Schofield เนี่ยบอกว่า ผมอยากได้เวลาเพิ่มอีก สาม เดือนครึ่ง และนึกว่าจะได้เวลาเพิ่มอีก สามถึงสี่ เดือน คือใส่สิ่งที่อยากใส่เข้าไปในเกมอะอย่าต้องมาเสียใจทีหลัง นั่นคือคำพูดที่บอกผมช่วงเดือนตุลาคมหรือกันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่พอเดือนมกราคมเนี่ยกลับมีคนมาบอกว่าไม่ได้ ยังไงเกมก็ต้องวางจำหน่ายเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง ผมก็บอกว่าให้ตายมันก็ไม่มีทางทำทันอะแล้วมันจะใช้งบประมาณในการผลิตสูงกว่าเดิมด้วย การปล่อยเกมก่อน สาม เดือนไม่ใช่การลดต้นทุนด้วยซ้ำ คือถ้าอยากให้มันเสร็จทัน ผมก็ต้องยัดคนเพิ่มเข้าไปในโปรเจกต์ ถ้าผมอยากได้เพิ่ม ยี่สิบ คนเนี่ย จริง ๆ แล้วมันแปลว่าผมอยากได้เพิ่ม สามสิบถึงสี่สิบ คน เนื่องจากมันต้องมาสอนงานกันอีก และแต่ละคนเนี่ยเรียนรู้ได้เร็วไม่เท่ากัน The Callisto Protocol ก็เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ บนคอนโซลยุคปัจจุบันกับคอนโซลเก่า รวมถึง พี ซี ด้วยเสียงตอบรับที่ค่อนข้างสองทางเลย มีทั้งคนที่ชอบเกมนี้มากๆ กับคนที่เกลียดเกมนี้ ถ้าใครดูวิดีโอ April Fool ของผมไปแล้วเนี่ย ก็น่าจะรู้นะครับว่าผมอยู่กลุ่มไหน คือผมว่าต่อให้ Glenn Schofield เนี่ยเลื่อนกำหนดวางจำหน่ายออกไปได้อีก สามสี่ เดือนแบบที่เขาอยากทำเนี่ย เสียงตอบรับมันก็ไม่ดีกว่านี้เท่าไหร่หรอกครับ คือต่อให้ performance มันดีขึ้นน่ะ แต่ระบบหลักกับการออกแบบหลายอย่าง มันก็ยังน่ารำคาญเหมือนเดิมอะขนาดผมเล่นตอนมัน patch อัปเดตใหม่หมดแล้วเนี่ย ยังรู้สึกเลยว่าคอนเซปต์หลายอย่างมันนำเสนอได้เหี้ยมากอะแล้วคือหลังจากเกมออกมาได้ไม่นาน Dead Space Remake มันก็ออกมาด้วยไง คนเอาไปเปรียบเทียบไม่พอ อันนั้นดันออกมาเทพด้วย ก็ตอกฝาโลงเข้าไปอีกดอกหนึ่ง แต่ถ้าเกมลดราคาเหลือประมาณ สามร้อย บาท ผมว่าคุ้มอยู่ครับ ก็ไปลองเล่นกันได้ แล้วก็ลองแสดงความเห็นกันดู ไปกันที่ข่าวต่อไป ตุรกีแบนเกม Roblox ในประเทศ เพื่อป้องกันการแสวงหาประโยชน์จากเด็ก ผมก็ไม่ใช่คนใน community เกมนี้นะครับ แต่ก็พอจะรู้ว่ากลุ่มผู้เล่นหลักของเกมนี้ก็เป็นเด็กทำให้มีผู้ใหญ่ที่ไม่ประสงค์ดีจำนวนมาก ใช้เกมนี้เป็นสถานที่หากินในหลายรูปแบบ คือมีข่าวออกมาตั้งแต่หลอกทั่วไป ยันระดับที่ควรโดนขังคุกอะครับ ในเดือนกรกฎาคมเว็บไซต์บูมเบิร์กก็ได้เผยแพร่บทความ ว่ามีการส่งคำร้องจากเกม Roblox ไปสู่องค์กรคุ้มครองเด็กแห่งชาติเนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน เคส แค่ในปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้น ด้วยตัวเลขที่สูงขนาดนี้นะครับทำให้รู้ว่าตัวเกมไม่มีระบบป้องกันเรื่องพวกนี้ที่ดีพอ ในเกมมีระบบให้ซื้อ Robux ไปจนถึงของตกแต่งตัวละครต่างๆ โดยบัตรเครดิต ที่บางครั้งเนี่ยผู้ปกครองไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโดนเอาไปใช้ ในวันที่ เจ็ด สิงหาคม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมของตุรกี ได้ตัดสินใจแบนเกม Roblox ในประเทศทั้งหมด คือเกมนี้มันก็มีการเปิดโอกาสให้ผู้เล่นเนี่ยสร้างคอนเทนต์ต่างๆ แล้วก็ยังหาเงินจากในเกมได้ด้วย แต่เกมขาดกฎเกณฑ์หรือข้อบังคับที่ชัดเจนนะครับในการดูแลเรื่องพวกนี้ ทำให้มีการเผยแพร่เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมในเชิงลามกด้วย หลังจากเกิดเรื่องนี้นะครับผู้พัฒนาเกม Roblox ก็ได้ออกมาตอบในการให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ Eurogamer บอกว่า เราใช้เวลาเกือบ ยี่สิบ ปีทำให้เกม Roblox เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับผู้ใช้งานทุกคนโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นเด็ก เราเคารพกฎเกณฑ์และข้อบังคับในประเทศที่เราเปิดให้บริการ เราพยายามอย่างยิ่งที่จะทำให้มั่นใจว่า Roblox จะกลับมาออนไลน์ได้ในตุรกีอีกครั้งโดยเร็วที่สุด คือการโดนแบนจากทั้งประเทศแบบนี้รายได้หายไปเยอะแน่นอนครับ ก็ต้องมารอดูกันครับว่าจะได้เปิดใหม่เมื่อไหร่ ไปกันที่ข่าวต่อไป Monster Hunter Wilds ปล่อยตัวอย่าง gameplay ใหม่ โชว์ระบบพื้นฐานและระบบโฟกัส อันนี้ก็ไม่ใช่ตัวอย่างสำคัญอะไรมากนะครับ เหมือนเป็นไฮไลท์อาวุธแต่ละชนิด เพื่อแนะนำผู้เล่นใหม่มากกว่า ที่คนสนใจคือมีการเปลี่ยนแปลง สองสาม อย่างครับ เช่น minimap สไตล์สามมิติทำให้ดูง่ายขึ้นว่าแผนที่มีความสูงกี่ระดับ ซึ่งก็ทำให้หลายคนเนี่ยสับสนในภาค World สัตว์คู่หูอย่าง Seikret ที่จะช่วยให้ผู้เล่นเคลื่อนที่ไปในแผนที่ขนาดใหญ่ได้ง่ายขึ้น ลักษณะเดียวกันกับ Palamute ในภาค Rise เลย แต่ที่เจ๋งก็คือเวลาขี่เนี่ยสามารถสับเปลี่ยนอาวุธหนึ่งชนิดได้ทันที นอกจากนี้ Seikret ยังช่วยดมกลิ่นและตามรอยมอนสเตอร์ได้ ลักษณะเดียวกันกับการตามรอยด้วย Scoutfly ในภาค World อุปกรณ์ slingshot ติดแขนผู้เล่นก็กลับมาจากภาค World ด้วยเช่นกัน ที่ผู้เล่นสามารถเก็บของตามฉากมาใช้เป็นกระสุน ยิงตะขอดึงหินให้ตกลงมาใส่มอนสเตอร์ แต่มีการอัปเกรดให้สามารถดึงไอเทมอย่างวัตถุดิบจากระยะไกลเข้ามาได้ด้วย แต่ระบบใหม่ที่แฟนๆสนใจมากที่สุดก็คือโฟกัส คือเวลาใช้ Focus Mode ผู้เล่นจะสามารถเล็งโจมตีและป้องกันได้อย่างแม่นยำตามทิศทางของมุมกล้องที่หันไป ที่เห็นได้ชัดคือดาบใหญ่เนี่ยสามารถเปลี่ยนทิศทางได้ระหว่างชาร์จ ต่างจากภาคที่ผ่านๆมา ในภาคนี้ถ้าผู้เล่นโจมตีจุดเดิมของมอนสเตอร์ซ้ำๆ นอกจากเป็นการทำลายชิ้นส่วนแล้ว จะทำให้เกิดแผล ถ้าผู้เล่นเปิดโหมดโฟกัสจะไฮไลท์จุดพวกนี้ ทุกอาวุธจะมีท่าโจมตีพิเศษเรียกว่า Focus Strike อย่างของดาบใหญ่ก็จะเป็นการฟันแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงไปข้างๆด้วย โดยรวมผมว่าภาค Wilds เนี่ยได้รับการปรับปรุงมาจาก World กับ Rise ในหลายจุด ก็หวังว่าจะออกมาดีขึ้นนะครับ โดยเกมคาดว่าจะวางจำหน่ายภายในปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับเครื่อง พี เอส ไฟว์ Xbox Series X กับ S และ พี ซี อันต่อไปเป็น สองสาม อัปเดตสั้นๆครับ เริ่มกันจากค่าย Ready at Dawn ผู้พัฒนาเกม Lone Echo ประกาศปิดตัว สตูดิโอนี้ก็ตั้งขึ้นในปี สองพันสาม พัฒนาเกมให้ค่าย PlayStation หลายอัน อย่าง The Order หนึ่งแปดแปดหก และเกม God of War บน พี เอส พี ทั้งสองภาค รวมไปถึงเกม God of War Origin Collection บนเครื่อง พี เอส ทรี ด้วย ก่อนจะโดนซื้อกิจการโดย Meta นะครับในปี สองพันยี่สิบ โดยพนักงานในค่ายเนี่ยได้รับคำแนะนำให้สมัครงานใหม่ในเครือของ Oculus Studio อีกเรื่องสั้นๆคือเกม Gran Turismo เจ็ด ปล่อยอัปเดตฟิสิกส์ตัวใหม่ทำให้รถทุกคันเนี่ยเด้งไปเด้งมาได้ เป็นกรณีคลาสสิกของอัปเดตของที่ใช้งานได้อยู่แล้วเนี่ยให้เจ๊งนะครับ ตอนแรกผมนึกว่า DICE กับ อี เอ เนี่ยเป็นเจ้าเดียวที่เก่งเรื่องพวกนี้ ปรากฏว่าค่าย Polyphony ก็ทำได้เหมือนกัน ผมว่าลองดูเองน่าจะเข้าใจง่ายกว่านะครับ หลังจากหลายคนออกมาแชร์คลิปฮาๆบน Twitter หรือว่า X เนี่ย Polyphony ก็ออกมาขอโทษพร้อมกับประกาศแก้ไขแล้วนะครับ ก็น่าเสียดายใครอยากเล่นรถเด้งไม่ทันละ อัปเดตสั้นๆอีกอันนึงคือซีรีส์ The Last of Us ของ เอช บี โอ ปล่อย teaser อันแรกของซีซั่นสองแล้ว ถ้าสนใจก็ลองไปดูกันได้ครับ แต่ก็ไม่มีอะไรมากมีแค่ ยี่สิบ วิเอง ไปกันที่ข่าวต่อไป อันนี้ตอนแรกผมนึกว่าเป็นข่าวปลอม ปรากฏว่าแม่งจริงฮะ คือไมเคิลเบย์บอกในการให้สัมภาษณ์ว่ากำลังวางแผนถ่ายทำหนัง Skibidi Toilet ใช่แล้วครับ Skibidi Toilet อันนั้นแหละ ผมหวังว่าผู้ชมส่วนใหญ่จะรู้จักนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้จะอธิบายยังไงดีเหมือนกัน เอาเป็นว่าไอหัวตัวละครจาก Half-Life โผล่มาจากชักโครกเนี่ย มันนิยมมากในหมู่เด็กๆ ข้อมูลนี้ก็ได้มาจากการให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ Variety ที่ไมเคิลเบย์กับอดัมกูดแมนได้บอกว่า เรากำลังเจรจาอยู่ตอนนี้ เพิ่งเริ่มเสนอเรื่องการทำเป็นทีวีซีรีส์และภาพยนตร์ แต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนในตอนนี้ คือตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลนะครับว่าเขาไปคุยกับสตูดิโอไหนหรือว่าให้ใครทำ แต่คุณอดัมกูดแมนเนี่ยบอกว่าสนใจจะทำเป็นหนังสไตล์แบบแอนิเมชันผสมกับ live action แล้วก็สร้างเป็นจักรวาลของ Skibidi ในสไตล์ของหนังอย่าง District ไนน์ หรือไม่ก็ John Wick คือถ้าได้ทำเป็นหนังจริงเนี่ยลองนึกดูนะครับว่าเราอยู่ในยุคที่ได้หนัง Skibidi Toilet ก่อนหนังที่ดัดแปลงจากผลงานของคุณโคจิมะอย่าง Death Stranding หรือ Metal Gear ไม่รู้น่าดีใจหรือว่าน่าเศร้าดี ไปกันที่ข่าวต่อไป ซี อี โอ ของค่าย อี เอ ออกมาโม้อีกครั้ง บอกว่าเกม Battlefield ภาคใหม่จะเป็นภาคที่ทะเยอทะยานที่สุดเท่าที่เคยสร้างมา ถ้าใครตามซีรีส์นี้มานานก็น่าจะจำได้นะครับว่ามันก็พูดแบบนี้มาตั้งแต่สมัยภาคก่อนๆแล้ว แล้วตอนภาค สองพันสี่สิบสอง ก็พูดแบบนี้เหมือนกัน เกมจริงออกมาเป็นไงก็รู้กันอยู่ ข้อมูลนี้ก็ได้มาจากเอกสารผลประกอบการประจำไตรมาสที่หนึ่งของ อี เอ ความยาวถึง สิบห้า หน้านะครับ มีไฮไลท์เด็ดๆที่ ซี อี โอ อย่าง แอนดรูว์ วิลสันเนี่ยออกมาโม้แบบนี้ครับ เกม Battlefield ภาคใหม่ไม่ใช่แค่หนึ่งในสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากที่สุด แต่เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่ทะเยอทะยานที่สุดในประวัติศาสตร์ของค่ายเรา เราได้รวมทีมคนที่มีความสามารถมากที่สุด ร่วมกับทรัพยากรและเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในอุตสาหกรรม เพื่อสร้างประสบการณ์ที่อลังการที่สุดใน Battlefield อันนี้มันก็เป็นการพูดเพื่อเอาใจผู้ถือหุ้นนะครับ ที่หลายคนน่าจะจำได้จากทุกครั้งที่มันประกาศเกมภาคใหม่ ถ้าจะให้แปลก็คือคาดหวังเกือบตรงกันข้ามกับสิ่งที่มันบอกอะครับ จะได้ไม่ต้องผิดหวังมาก แต่อย่างน้อยๆนะครับ มั่นใจได้อย่างหนึ่งเลยว่า ตัวอย่างแรกแม่งโคตรเทพเอาไว้หลอกคน pre-order แน่นอน คือผมเตือนหลายครั้งแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ครั้งที่แล้วหลายคนก็ยังไม่ฟัง รอบนี้ถ้าใครอยากลองอีกก็ตามสบายเลยครับ ผมเรียนรู้ตั้งแต่สมัย Battlefield ภาคสามแล้วเมื่อสิบปีก่อน แล้วคือตอนนี้นะครับ เกมมันมีคู่แข่งโดยตรงอย่าง Delta Force Hawk Ops ด้วย ที่เหมือนเสียงตอบรับเนี่ยจะดีมากๆ ทั้งที่ยังเป็นสถานะอัลฟาอยู่เลย ผมก็เล่นไปเกิน สิบสอง ชั่วโมงแล้วนะครับ ชอบสไตล์ของกราฟิกกับระบบยิงปืนมากๆเลย แถมระบบแต่งปืนเนี่ยก็มีความละเอียดมากกว่า แต่ก็มีหลายอย่างที่ผมคิดว่ามันควรปรับปรุงได้เหมือนกัน ถ้าอยากเบียด Battlefield เนี่ยออกจากตำแหน่งผู้นำ ไปกันที่ข่าวต่อไป เกม Deadpool ราคาขึ้น หลังจากความต้องการสูงกระทันหัน เพราะความนิยมของหนัง Deadpool and Wolverine อันนี้ก็เป็นกรณีคล้ายๆกับเกม Godzilla บนเครื่อง พี เอส โฟร์ นะครับ ที่ผมเคยพูดถึงไป เนื่องมาจากเกมเนี่ยมันโดนเอาออกจากหน้าร้านค้าออนไลน์ ทำให้เวอร์ชั่นแผ่นที่เหลืออยู่ในตลาดมีมูลค่าสูงขึ้น และเปลี่ยนสถานะเป็นของสะสม รอบนี้ก็คือเกม Deadpool ที่วางจำหน่ายปี สองพันสิบห้า ที่คนเอาแผ่นมือสองเนี่ยมาอัพราคากันตั้งแต่ สามร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่น บาท ยัน เก้าร้อย ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ สามหมื่น กว่าบาทเลย หลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย แล้วใครมันจะซื้อวะ ถ้ามันขายไม่ได้มันไม่มีใครตั้งราคาแบบนี้หรอกครับ เพราะงั้นถ้าใครมีแผ่นเกมนี้เก็บไว้เนี่ย ผมแนะนำสองอย่างครับ อย่างแรกคือรีบขายซะเอากำไร อีกอย่างหนึ่งคือเก็บใส่กล่องสุญญากาศครับ รอราคาขึ้น เราก็มาจบรายการตอนนี้ด้วยไฮไลท์เกี่ยวกับเกมนะครับ จากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่กรุงปารีส อันแรกนี้ผมว่าหลายคนน่าจะเห็นกันไปแล้ว เพราะว่ามันเป็นกระแสมากๆเลย คือนักวิ่งถือคบเพลิงในพิธีเปิดเนี่ย วิ่งบนหลังคานะครับ แล้วก็ใส่เครื่องแต่งกายที่ได้แรงบันดาลใจมาจากอาโน ตัวเอกจากเกม Assassin's Creed Unity กลายเป็นกระแสบน Twitter ช่วงหนึ่งเลย อันนี้คือแม้แต่ Ubisoft ก็ยังออกมาชมเลยครับว่าโดนใจมาก อีกอันนึงที่คนน่าจะไม่รู้เท่าไหร่ คือทีมว่ายน้ำชาวญี่ปุ่นครับ ที่ใช้เพลง A Beautiful Song จากเกม Nier Automata แล้วก็ประมาณนั้นครับสำหรับรายการในตอนนี้ จริงๆก่อนทำวิดีโอเนี้ยผมก็คิดมานานเหมือนกันว่าจะทำอะไรก่อนดี มัวแต่เถียงกับตัวเอง เพราะช่วงนี้มันเปิดให้ทดสอบเกมอย่าง Mecha Break แล้วก็ Delta Force พร้อมๆกัน จริงๆผมอยากจะพูดถึงสักเกมหนึ่งก่อนแหละ แต่ก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าอยากใช้เวลากับมันมากกว่านี้ แล้วก็อยากรอให้ความรู้สึกเนี่ยมันตกตะกอนมากกว่านี้ก่อนนะครับ ว่ารู้สึกยังไงกันแน่ ไม่อยากรีบทำตอนที่เพิ่งได้เล่นแล้วตื่นเต้นอะไรแบบนั้น เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่วิดีโอเกี่ยวกับเกมของช่องผมเนี่ยออกช้ามาก บางทีจบ Network Test ไปแล้วเป็นเดือนถึงจะได้เห็น พูดตามตรงนะครับ ผมมองว่านิสัยแบบเนี้ยมันไม่ค่อยช่วยกับงานสายนี้หรือว่าสายอื่นเท่าไหร่เลย เหมือนตัวเองเนี่ยมัวแต่คิดนะครับ ไม่ได้ทำจริงๆสักที ก็อีกครั้งนะครับ ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ดูมาจนถึงจุดนี้แล้วฟังผมบ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราสมาชิกช่องที่ช่วยแบกค่าไฟของช่องแต่ละเดือน ช่วงเดือนที่แล้วผมก็พูดถึงเรื่องที่รัฐบาลญี่ปุ่นสั่งตรวจสอบเกม Assassin's Creed Shadow นะครับ ถึงผลจะออกมาเหมือนจะไม่จริงจังมาก แต่ถ้าใครสนใจก็สามารถกดดูต่อได้จากวิดีโอบนหน้าจอเลยครับ
さあ強がりはいいんだよ。純粋だった頃のと君が明けてく。